ลิซ่าทำ challenge กับพี่ชาย ลิซ่าทำ challenge กับพี่แทมิน เทมินที่อยู่ในวง SHINee เมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา แทมินกับลิซ่าทำ challenge เพลง New Woman วันที่ 6 กันยายน แทมินลิซ่าทำ challenge เพลง Sexy in the Air สองคนนี้คงสัญญากันแหละ พี่เต้น challenge ให้น้อง น้องก็ต้องเต้น challenge ให้พี่ ลิซ่าพอเวลาเต้นสไตล์น่ารัก ก็น่ารัก พอเวลาเต้นแบบเท่ โอ้โห เท่กว่าผู้ชายซะอีก ลิซ่าเป็นเพลง Sexy in the Air ของวง SHINee โคตรเท่เลย ชอบลายเต้นของลิซ่าแบบนี้เลย มาอย่างเท่ ลิซ่าคือล็อกท่าเต้นเป๊ะมาก เวลาลิซ่าเต้น สายตาเรามันจะเจาะจงไปที่ลิซ่าคนเดียวเลย มันเคลิ้มเวลาลิซ่าเต้นแบบนี้ มันโคตรโคตรเท่เลย ส่วนแทมิน การเต้นก็พริ้วมาก ก็สมวงแหละ ขาแดน Gen 2 Gen 3 สำหรับใครหลายๆ คนอาจรู้จักกันแล้วว่าแทมินเป็นใคร แต่สำหรับคนที่เพิ่งติดตามลิซ่า เพิ่งติดตามเคป๊อปอาจไม่รู้จักแทมิน แทมินเป็นนักร้องรุ่นพี่ของลิซ่าที่อยู่ในวง SHINee เมื่อก่อนวงนี้เขาดังมากนะ ในวงมี member 5 คนได้แก่ อีแทมิน คิมจงฮยอน อนยู ชเวมินโฮ และคี แต่ตอนนี้สมาชิกเหลือ 4 คน เพราะคนที่ชื่อคิมจงฮยอนได้เสียชีวิตไปแล้ว คนที่ติดตามข่าวนี้หลายๆ คนก็น่าจะรู้กันแล้วว่าเสียชีวิตเพราะอะไร วง SHINee อยู่ในสังกัด SM Entertainment เรียกได้ว่าลิซ่ามีเพื่อนชายเยอะมากในวงการไอดอล
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ